สวัสดีทุกคน วันนี้ลุงเหิมป้าเทา Channel พามาเที่ยวตลาดค่ะ วันนี้ตลาดรถไฟนะคะ ทุกคนเป็นตลาดใหญ่มากข้างๆสถานีรถไฟธนบุรีนะคะ ทุกคน บางครั้งเขาก็จะเรียกว่าตลาดศาลาน้ำยอน้ำร้อนนะทุกคนไม่ใช่น้ำย้อนนะ น้ำร้อน ตรงนี้จะเป็นผลไม้ขายดีมากขายทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะเนี่ยตอนนี้นั่งรถผ่านก็สามารถมาซื้อได้นะคะ แล้วก็ขึ้นรถไฟไปเที่ยว รถไฟธนบุรีนี่จะไปน้ำตกด้วยนะ น้ำตกที่กาญจนบุรีอะค่ะ ตรงนี้พาไปเที่ยว แล้วก็มีหลังสวนอ่า อะไรเนี่ย นี่ค่ะ ของขายเขาเขาปักป้ายไว้เรียบร้อยแล้ว มีผลไม้กิมจู แล้วก็มีมะนาว มะนาวป้าทำมาซื้อตรงนี้บ่อยอยู่นะ ลูกหนึ่งก็ประมาณ แล้วแต่ไซส์อ่ะหนึ่งบาทสองบาท ลูกละสองบาท ถ้าไปซื้อตลาดตลาดอื่นสาราน้ำเย็นนะจะแพง จะแพงกว่า อันนี้เป็นตลาดเหมือนเขาขายส่งด้วยค่ะ เนี่ยหนึ่งบาท ลูกละหนึ่งบาท ลูกใบละสองบาทก็มี อันนี้จะเป็นกล้วย กล้วยเยอะแยะเลยกล้วย หาซื้อได้ พวกกล้วย พวกมัน พวกผลไม้นี่ฟักทองอะค่ะ เยอะแยะทุกคน อันนี้จะเป็นปีก ปีกขวานะคะ ข้างในเนี่ย ดูข้างใน ข้างในเป็นโซน เป็นโซนเลย ป้าเทาเดินไปซื้อของ บางทียังไม่รู้โซนไหนตนโซนไหนอะค่ะ จะเป็นพวกผัก พวกเอ่อ มีครบหมดเลยอะ แม่ค้าที่เขามาซื้อไปขายส่งขายอะไรขายปลีกอะไรนี่มาซื้อตรงนี้เลย ผักนี่เขาจะขายเป็นกิโลกิโลเลยนี่ค่ะ ทุกคนมีพริก เยอะแยะ อันนี้ป้าเทาเดินมาซื้อเครื่องแกงใต้นะคะ พอดีเครื่องแกงใต้หมดนี่มีมะละกอแม่ค้าส้มตำอะไรนี่เขามาขายมะพร้าวอะไร เยอะแยะทุกคนเนี่ย มาซื้อบางทีเขาก็ขายปลีกก็มีนะคะ แล้วแล้วแต่ ส่วนมากแม่ค้าแม่ค้าเขาจะมาซื้อไปทำกับข้าวมั่งไปขายส้มตำอะไรเขาจะมาซื้อตรงนี้ป้าเทาเคยมาซื้อเอ่ออะไรแล้วเอ่อพวกของดองอ่ะ อันนี้ก็จะมีเขาขายเป็นกิโลเลย ขอซื้อครึ่งกิโลเขาบอกไม่ขาย <laughs> ต้องมาซื้อกิโลหนึ่งให้ลุงกินกันไม่หวาดไม่ไหว ไอ้ไอ้อะไรมะปริงดองอ่ะมะม่วงดองอ่ะที่ร้านผลไม้ที่เขาขายแบบดองๆอะค่ะ ร้านขายส้มรสดองอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่ามาซื้อที่นี่อ่ะได้เยอะนะคะ เยอะมากนี่เดินโซนก็จะถึงโซนโซนสุดท้ายนู่นแหละ จะถึงเครื่องแกงจะลายตานิดนึงนะคะเพราะป้าป้าเดิน นะคะมาให้ชม นี่จะเป็นพวกปลา ตรงนี้ปลาขายปลาขายหมู ขายเนื้อไก่อะค่ะ บางทีเศษผักเขาก็เอามาใส่ตรงนี้ก็จะมีคนมาเก็บไปให้พวกหมู ก็เคยเก็บเศษผักนะคะ เศษผักไปให้ อ่า อืม อ่า เลี้ยงไอ้นั่นนะคะ เลี้ยงไส้เดือน นี่ค่ะ อันนี้มาอีกโซนหนึ่งแล้ว ใกล้จะถึงแล้วค่ะ ที่ขายของ ใหญ่มาก ใหญ่มากเลย บางทีหลงเลยเนี่ย ผลไม้ ผัก มีครบหมดทุกอย่างเลยอ่ะ จะซื้ออะไรแต่ว่าเดิน กันจ้าละหวั่นเลยค่ะ เนี่ย ช่วงโควิดระบาดใหม่ๆตอนนั้นก็ตลาดนี้ก็ปิดนะคะทุกคน เพราะว่ามีเจ้าหน้าที่ คนงานพม่านะคะเขาติดก็ปิด อันนี้ก็จะเป็นพวกอาหารทะเลนะคะ อาหารทะเลสำหรับพวกที่ขายก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวอะค่ะ ร้านร้านเจโอ เจโอ ก็จะจำว่าจะมีร้านเจโอนี่แหละโซนนี้แหละ
เครื่องเครื่อง ร้านเรืองปักใต้นะทุกคนเนี่ยค่ะ ป้ามาซื้อร้านนี้ประจำแต่ดูดูตรง นี่เครื่องแต่งแต่งใต้แต่งใต้เยอะแยะเลยเครื่องครัว ขอถ่ายวิดีโอหน่อยนะตัวเอง แกงแล้วก็ เคยด้วย เคยเคยแกงอ่ะ
เอาเท่าไหร่คะ
เคยซื้อโลหนึ่งห้าสิบบาทอ่ะ
จ้ะ
เออ
เอาโลหนึ่งเหรอคะ
จ้ะอันเคยนะเอาโลหนึ่งแต่ว่าเครื่องแกงเผ็ดน่ะเอาแบบเผ็ดนะ
แกงส้มมาแบบ
เผ็ด
เผ็ด
อ่าแล้วก็
ยี่ห้อก้านยาวไหมคะ
มาจากพัทลุงอ่ะ
มีแบบ ใช่
อ่าอ่าเอาครึ่งโล แล้วก็ แกงเผ็ดก็เผ็ดด้วย
ได้
ครึ่งโล
สามอย่างนะคะ
จ้า อันแกงเผ็ดนี่ก็ของเผ็ดมากนะ
เผ็ดมาก
อ่า เท่าไหร่อ่ะ
เจ็ดสิบร้อย
นี่ทุกคนได้มาแล้วถึงที่ทำงานป้าเทาได้มาแล้วได้มาแล้วอันนี้คือเครื่องแกงส้มนะคะ เครื่องแกงส้มอันนี้ก็จะเป็น เครื่องแกงเผ็ดใต้ แต่เขาเอาในถังให้ป้าบอกว่าเอาเผ็ดที่สุดนะเขาก็เหมือนพยักหน้าปกติมันจะเป็นถุงแบบนี้บอกยี่ห้ออย่างเงี้ยน่าจะยังไม่บรรจุภัณฑ์หรือเปล่าไม่รู้ อันนี้ก็จะเป็นเคย เคยคือกะปิ อันนี้เคยแกงนะคะเคยแกงมันจะถูกกว่ามันจะมีเคยแกงเคยทำน้ำพริกอะไรอย่างเงี้ยกะปิกะปิทำน้ำพริกนะอันนี้ อันนี้ได้มาสามอย่างนี้สามอย่างนี้ก็จะประมาณร้อยแปดสิบบาทพอดีเลย ขอบคุณมากนี่ไปจ่ายตลาดมาแต่เช้าเลยได้แค่นี้ เดินไปด้วยไม่ต้องเสียตังค่ารถเพราะว่ารอรถสองแถวนานนาน นานมากมาก ก็เลยเดินมาได้เหงื่ออยู่เหมือนกันจากหอพัก นี่ร้อยแปดสิบบาททุกคนนี่ เมื่อก่อนแค่ สมัยโน้นแค่ร้อยยี่สิบนี่นะคะ เนี่ยร้อยยี่สิบร้อยห้าสิบนี่ขึ้นมาแปด ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบขึ้นมาสามสิบบาท คลิปนี้ก็ให้รับชม มาซื้อของที่ตลาดได้เครื่องแกงมานะคะผ่านผู้คนมากมายแต่ได้แค่นี้แหละ ยุคประหยัดถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจลุงเหิมป้าเทาในการทำคลิปต่อไปนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ นี่เห็นไหมคะอันนี้เผ็ดมากๆเผ็ดยกล้อเลยนะคะบอก มันจะมีแบบไม่เผ็ดนะทุกคน อันนี้เอาเผ็ดๆจะได้ใส่นิดเดียวแล้วมันก็ถึงเครื่องเลย ขอบคุณค่ะ